สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับท่านเลยนะครับผมกลับมาสู่เกม Mental Hospital IV โอเคเรามาต่อจากรอบที่แล้วนะครับผม part ที่ 3 ใช่ไหม อันนี้ part ที่ 4 ครับผม เราก็ยังอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมโง่ๆหนึ่งห้องนะครับผมเป็นห้องพยาบาลเป็นห้องผู้ป่วยถูกต้องนะครับเป็นห้องผู้ป่วยนะครับผมตรงนี้ เฮ้ยมันมีแบตเตอรี่เราเอาแบตเตอรี่ก่อนนะครับผม มีอะไรอีกไหม ไม่มีนะครับผมไปกันเถอะอะไรวะ <laughs> เริ่มมาก็เล่นกันงี้เลยครับผมเริ่มมาก็เล่นกันเลยนะ แต่ว่ามันก็อึมครึมอยู่นะ อุ้ยอะไรอะ อะไรครับนั่นน่ะ เฮ้ยมันจะพุ่งมาปะเนี่ย เฮ้ย เปิดประตูได้เฮ้ย โอ้ตกใจ เดี๋ยว ประตูมีอะไรครับผม เฮ้ยมันมีเลข45ครับผม เฮ้ยมี puzzle แล้ว มันมีการไขปริศนาเกิดขึ้นแล้ว เราเนี่ยระดับโคนันแล้วเราต้อง มีอะไรไหมวะ มืดจังเลยตรงนี้เปิดประตูก่อนนะ โอ้เสียง จะเอ ดูหน่อยมีเลข21ครับท่านผู้ชม แต่ผมว่าข้างในไม่มีอะไรหรอกไม่เข้าไปหรอกนะ มืดจังวะอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอะไรอะ ตัวตาแดง เอ้ย มันไม่ทำร้ายเราใช่ไหม ไม่มีสเกลว่าจะทำอะไรขอวิ่งก่อนนะ โอ้ย จะโยนมาทำไมวะเนี่ยมึงโยนมาทำไม โอ้โห ไฟก็แตกจังเลย ตรงนี้ เฮ้ยตรงนี้มีทางเข้ารหัสเมื่อกี้ใช้ตรงนี้เหรอ4 45แล้วก็21ใช่ไหม โอเคเดี๋ยวเราลองดูก่อนนะครับผม45นะครับผมหาเลข5ก่อนนะ เลข5โอเคไป21หาเลข1ทำไมไม่ได้อะ หรือว่าสลับกัน เป็น21แล้วก็45ใช่ไหมโอเคเดี๋ยว21ก่อน ต่อไปหาเลข4หมุนเลข4ครับผม แล้วก็เอามาเลข5เอ้ยผ่านว่ะเฮ้ยใช้ได้แล้ว โอเคครับผมเดินไปก่อนเดินไปก่อนนะ <laughs> เลย จะพุ่งพลาดออกมาไม่พุ่งใช่ไหมไม่พุ่งใช่ไหม ไม่พุ่งนะ ไม่พุ่งนะเธอ โอเค ไป ตั้งใจลุย เราต้องลุยให้ได้ครับเฮ้ยโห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  มึงจะพุ่งมาอย่างนี้ไม่ได้นะ เฮ้ยในห้องนี้มีห้องว่ะ ไม่กล้าเข้าเว้ยไม่กล้าเข้าเว้ยกลัวมีอะไรบางอย่าง เดี๋ยวอะไรข้างหน้าเฮ้ย ผีเปรตเฮ้ยไม่ใช่วิญญาณไล่ เอาอีกแล้วโดน โอ้ยโอ้ ตาย เข้าโรงแล้วครับผมแปลว่าเราต้องหนีใช่ไหมนึกว่ามันจะมาแล้วหายไปเหมือนตอนแรกนะมัน ตอนแรกมันวิ่งมันปุ๊บมันหายไปเลยอย่างเงี้ยนะ แหมยูได เรียบร้อยเลยผมจะเริ่มใหม่นะครับผม และเราก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับไอ้ตัวดำๆข้างหน้าเหล่านี้ ไปนะครับผมมันมาแล้วครับมันมาแล้วเพลงมันมาต้องวิ่งมันมาแล้วต้องวิ่งเฮ้ยมึงอย่าโผล่ที่มึงอย่าโอ้ติดกำแพง <laughs> ไม่เอา โอ้เจ็บโอ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาไอ้ประตูไม่เปิดประตูไม่เปิดเฮ้ยโอ้โล่งไป โอ้ดูว่าจะโดนจับซะละ โดนตีตายอีกโอ้ยยิงกว่าจะผ่านได้แต่ละด่านมันยากเหลือเกินนะ ไปก่อนนะตอนนี้เราต้องเดินไปก่อน <laughs> วิ่งวิ่งจะมีอะไรโผล่มาอีกวะ ในห้องก็ไม่รู้ว่าจะมีอะไรก็ไม่กล้าเข้าด้วย ไปก่อนนะผมเดี๋ยวเราพาไปก่อนเรามีอะไรแบบ ขาดเรืออะไรค่อยว่ากันเนาะ เบาะแสไม่มีเดินอย่างเดียว <laughs> อยากเข้าไปดูอยากจะกลัวจังเลยอะ กลัวจังเลยโอ๊ยอะไรเนี่ย แสงมันบอกว่ามันไปทางนู้นแต่กูไม่เชื่อใจมึงเกมนี้กูไม่เชื่อใจมึงโอ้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 ยอุ้ย อุ้ย อะไรอะ โอ้แตกเต็มหูเลย เต็มหูเลยครับท่านผู้ชมครับเสียงเต็มหูเลย ข้างหน้าอีกแล้ว <laughs> เอาก็เอาไป ไปด้วยกัน ไปมึงจะมีอะไรพุบพับออกมาไม่เอานะพุบพับออกมาอีกนะเฮ้ยมืดว่ะ มีประตูครับผม มีประตูครับ เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ โหลดแล้วครับ เฮ้ยตรงนี้มัน ข้างหน้าครับท่านผู้ชมครับผมตรงมุกกลาง ตรงเริ่มเอ้ยมีเด็กดิสโก้เทคตรงนู้น โอ้ยเสียงแสบหู โอ้เอาแล้วเอาแล้ว หายไปแล้ว เด็กเมากาว เด็กเมากาวเมื่อกี้อะไรตุ๊บตุ๊บตับ เดี๋ยวนะ ทางนี้อ่ะเอาจริงๆข้างบนมันก็แทบไม่มีอะไรแล้ว นะ เราต้องออกไปใช่ไหม คิดว่าออกไปนะครับผมคิดว่าออกไปนะ ออกไม่ได้ กุญแจมันล็อกครับผม ทางนี้อ่ะเอาจริงขึ้นไปนะเราเสียเวลาไปแล้วหลายรอบข้างบนมันแทบไม่มีอะไรเลยแล้ว puzzle ก็ไม่น่าจะมี แต่ว่าในห้องนะผมว่ามันต้องมีข้างล่างนะครับผมเพราะว่า ห้องเก่าจำได้ไหมถ้าเราไปทางนี้มันทางเก่าเหมือนเดิมใช่ไหม แต่ทางตุ๊กตาตอนแรกครับผม ตุ๊กตาตอนแรกนี่ผมว่ามันมีประเด็นกับผมมากนะ มันมีหลายห้องแล้วมันจะมีห้องไม่เปิดด้วยใช่ไหมมันก็เปิดทุกห้องไม่เหรอเออใช่แต่เสียงมันเรียกขนาดนี้แล้วมันต้องลงไปแล้ว ขออนุญาตทำใจปุ๊บนิดนึงนะแล้วค่อยๆลงไปนะ ค่อยๆลงไปนะ เฮ้ย เอ้ยโอ้โหเสียงแบบอีแดดอีแดดโอ้ยไม่ไหวเฮ้ยอะไรดิ เสียงแหมเสียงแหมครับผมท่านผู้ชมครับ ในถาดนี้ไม่มีอะไร ตรงนี้มันมีพิธีกรรมอะไรไม่รู้เหมือนตอนแรกแหละ โอเคไม่มี item เราไปดูห้องต่อไปครับผมห้องที่2ห้องที่3มันถึงเปิดอาซ่าไงครับ มันจะเปิดอย่างนั้นครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มึงอย่าโผล่มานะ โผล่มาวิ่งอีกนะ เอาแล้วนะได้กุญแจแล้วครับผมไปเปิดประตูออกไปข้างนอกครับผม โอ้โห ได้กุญแจมาแล้วห้องนี้โล่งมาก ตรงนี้มีอะไรไหมไม่มีมีเทียนหนึ่งเล่มเหมือนเดิม แต่ได้กุญแจแล้วนะครับผม จริงๆก็ว่าจะกลับทางเดิมแต่ว่าไอ้ทางท่อผมว่าไม่มีอะไรห้องนี้มันก็ไม่มีอะไรในถาดก็ไม่มีอะไรครับผม โอ้โหไม่เอาหน่วงๆไม่เอาหน่วงๆไปก่อนกลับไปเปิดประตูครับ เฮ้ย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 มีเพลงมีเพลงมันต้องมีอะไรไล่มีอะไรไล่แน่นอน โอ้มันไล่มันไล่ด้วยเพลงมันไล่เพลงมันไล่มาอย่างนี้ต้องหนี <laughs> ต้องหนีสิ เปิดประตูก่อนครับ โอ้โหลดแล้วโหลดแล้วสบายใจขึ้นมาหน่อยนึงมันโหลดแล้วครับผม เอาแล้วโอ้ยหมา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  เฮ้ยหมาหมาอุ้ยอุ้ยอุ้ยหนีก่อนหนีก่อนข้างหน้าไปข้างหน้าครับไปข้างหน้าครับเฮ้ยมีรถไฟรถเราไฟรถเราอุ้ย โดน โดนดัก ผีมึงสเตลกูเหรอ โอ้โห คือเอาง่ายๆตายเหมือนเดิมครับท่านผู้ชมครับ จบแค่นี้ใช่ไหม นี่คือจบแล้วใช่ไหมเนี่ย โอเคครับผมก็ ทำเป็นว่าจบไปแล้วนะสำหรับเกม ตัวนี้นะก็คือจบไปเนาะน่าจะจบไปแหละไม่มีอะไรต่อใช่ไหม มันก็จะอธิบายอะไรไปอย่างเงี้ยผมว่าเนื้อหาอะไร นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะไม่ค่อยมีอะไรมากนะ ถามว่าเกมมันก็ดีนะครับผมเกมมันก็ สนุกดีนะครับผมก็ซื้อมาในราคา10 บาทนะเกมมันก็ไม่ได้แพงนะครับผมใครอยากเล่นก็ไปเล่นได้นะครับใน Play Store นะครับผมสามารถซื้อได้จาก เกมอะไรนะ A Game Plus นะครับผม ค่ายเกมนี้นะ A Game Plus นะครับผม เป็นของเป็น Unity ด้วยตกใจ เดี๋ยวนะ <laughs> โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมแล้วก็เกมนี้ได้จบลงไปเรียบร้อยนะครับผมเกม Mental Hospital IV Alice Madness นะครับผม ก็ได้จบลงไปแล้วนะครับผมก็สนุกดีนะครับอึมครึมหน่อยนึงเนื้อหาไม่ได้วุ่นวายนะครับผมเล่นได้เรื่อยๆนะครับไม่ยากมากเนาะมีจุดเซฟจุดอะไรด้วยนะครับผม ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็ bye bye ครับ